เต้ยเต้ยป้าจะกินเอ็มร้อยซื้อเอ็มร้อยมากินอะไร โอ้ยมันหิวน้ำตอนนี้นะ
ไม่หิวตรงไหนมา ทั้งนี่แหละอยู่ซื้อเกี่ยวเรื่องเปิดเข้าป่าก็ดูนี่แหละ
ได้ ได้แบ่งมาพันหนึ่ง
แบ่งกันหมดเลยพี่
แบ่งมาสี่ร้อยก็ได้
ไม่ได้แบ่งเลยพี่แบ่งกันหมดเลย
อะไรว่าต้องหมื่นหนึ่ง
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับในเหลี่ยมสามสองนะครับฝั่งหันหลังมาใส่เสื้อสีเหลืองนะครับเป็นทีมงานสวนสยามพี่ชาติพี่เตี้ยซออูนะครับใส่เสื้อสีเหลืองนะครับสลักหลังว่าคนรักตะกร้อนะครับ ฝั่งนู้นเป็นทีมงานรัชวิภาพี่ลุงกับเจ้าเล็กเอามองมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ในเหลี่ยมฝั่ง รัชวิภาต่อให้สวนสยามสามคนนะครับเหลี่ยมคือเจ้าลุงนี่แลกข้ามหัวแปรกับซออูนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอาพี่เตี้ยยกเข้าไปซออูมงเข้าไปเรียบร้อย ทักทายพ่อกบจากบึงการด้วยนะครับทักทายเจ้าแพนรามสองนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเราไลฟ์สดเพื่อความบันเทิงเป็นเกมกีฬานะครับ
ขนาดได้ ขนาดได้ การเสียวไอ้เท่
ศูนย์หนึ่งนะครับ อภิชาติเปิดหัว พี่เตี้ยยกขึ้นไปซออูมงหายไหมมงเรียบร้อยนะครับ
เกี่ยวดีด้วย อามี อามีมันเหนียวแน่นกว่า
หนึ่งศูนย์นะครับ
สามสองสามสอง เฮ้ยมึงว่าวันนี้นำแล้วดีกว่า อ๋อนี่เหรอ นั่งแป๊บนึง
บ้านนาย หลับเลยอ่ะ อายุต้องลองไว้อ่ะดูอ่ะ
ขนาดหนึ่งหนึ่งเนี่ยขนาดแต้มหนึ่งหนึ่งเนี่ยแย่งกันต่อห้าสามเลย
ข้อไหนมาต่อ
ฝั่งฝั่งนู้น
อ๋อน้องมาต่อต่อให้สองคนนี้เนี่ย
อ่า ต่อแล้ว
ต่อห้าลูกเลยเหรอ
ไม่ใช่ต่อราคา
อ๋อต่อราคา
ต่อราคาห้าสามสามร้อยกับห้าร้อยอ่ะ มีข้ามดีนะพม่าเนี่ย พม่านี่ข้ามดี
อ่านะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะครับแต้มแต้มเท่ากันนะครับฝั่งสวนสยามหนึ่งแต้ม หนึ่งหนึ่งนะครับ
สามร้อยเลยนะ
พี่เตี้ยสวนสยามเสิร์ฟไปเอาพี่เล็กเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าลุงมงมาข้างหลัง โอ้ยมงออกนะครับ
สายตรงเลย
โอ้ทักทายนะครับเจ้าหมูห้วยขวางนะครับเอกชัยแสงเฟื่องนะครับ หายหน้าหายตาไปจาก ตะกร้อประมาณสองเดือนนะครับเจ้าหมูห้วยขวาง สองถึงสามเดือนนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าลุงเปิดหัวเอาพี่เล็กยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมงหยอดเรียบร้อยไหม
ตามเลย
หนึ่งสองนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไปเอายกล้นโดนเจ้าลุงทำโทษแน่นอนปักเข้าให้เรียบร้อย ตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับที่สองสองนะครับ เอาเปิด เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเจ้าซออุโมงค์เข้าไปเรียบร้อย ทักทายคุณกิติพันธ์ด้วยนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับวันนี้กองเชียร์เยอะนะครับเราให้ดูรอบๆสนามนะครับนี่นะครับกองเชียร์นะครับเพื่อนชาวเมียนมาเรามาเยอะนะครับวันนี้ข้างหลังก็มีนะครับ
တနည်းတနည်းတနည်းဝါဖဲဝဲလဲ
นี่ครับมุมกว้างๆนะครับ เอาเจ้าลุงมงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ ทักทายก็มันไม่เคยอ่ะนะครับทักทายป๋าลิงลมนอนเมืองด้วยนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับ วันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับที่สนามรามอินทราอารีนานะครับรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้า ใช่ครับสนามรามอินทราอารีนานะครับเอามงไป โอ้โหมงดีนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็อยู่บางกอกอารีนานะครับในเทคบอลชิงแชมป์โลกนะครับ วันนี้ก็อยู่รามอินทราอารีนานะครับ สองสาม เอาเปิดหนึ่ง พี่เล็กยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมองมาเรียบร้อย ทักทายพงศักดิ์ใจมันนะครับสวัสดีครับป่านะครับ
นี่ต้องเข้าห้าสามเลย นี่ขึ้นนำแล้ว
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปเอายกไม่ดีนะครับยังแก้ไขได้อยู่อยู่ที่เจ้าลุงให้คำตอบว่าไงปักเข้าให้โดนหัวเอาพี่ชาติยกขึ้นไป เจ้าอูมงไม่ข้ามโอ้โห
ไอ้ลูกกอก
เอาแล้วครับหนีไปเป็นสี่สองแล้วนะครับ
กอก โดน โดน ต่อยมนุษย์ต่างดาววะเนี่ย ต่อยมนุษย์ต่างดาววะเนี่ย
สองแสนบอกพี่บอกบอกพี่เขาดิ
ต่อยอะไร ต่อยอะไร
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมงมาเรียบร้อยนะครับมงดีนะครับ
สามล้านเหรอ
เอาละครับ
โอ้
ถามใครใครเป็นโปรโมเตอร์ถามเลยใครโปรโมเตอร์ให้สอสมัยนั่นน่ะ
หมาย
เขาอยู่ค่ายค่ายสอแพรวพราว
ไอ้นั่น ไอ้นั่นมีการสู้นะไอ้นุษย์ต่างดาวไม่กล้าสู้นี่นะบอกว่าขอซ้อมหน่อย
เอามันไม่เคยบอก เอฟ ซี ครับแอดขอบคุณมากนะครับวันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับสนามรามอินทรานะครับ ทุกคู่ที่เตะสนามรามอินทรานะครับไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้นะครับท่านได้ดูตะกร้อมันๆทั้งคืนแน่วันนี้นะครับ อดตาหลับขับตานอนไปด้วยกันแล้วมงมากเกี่ยวได้ เอายกขึ้นไปอยู่ซออูมงปักเรียบร้อย
รถตัวมันดีนะรถตัวมันดีนะ
ออกจากทีมชาติตะกร้อไปต่อยมวย
ไม่ซ้อมมั้งเปล่า
ถ่ายรูปไปเออถ่ายรูปไปโพสต์หน่อย
ทักทายทั้งแปดสิบกว่าท่านนะครับ
การต่อยมวยแล้ว
ไอ้ ถ่ายทอดช่องไหนพี่เขาเป็นเขาเซียนมวยแล้วเขาจะไปเล่นอยู่เขาจะแทงอยู่ตัวไหนเล่นเลยถ่ายทอดช่องไหน
เอาโยกเข้าไปซออูมงไว้เอา
ต่อยก่อน วันที่ยี่สิบแปดสองสมัยก็เม้นจัดอยู่
ทักทายนะครับ เจ้าฮอตนะครับเจ้าฮอตไม่มาเชียร์เจ้าลุงวันนี้เจ้าลุงแผลแรกเจ้าลุงชนะไปแล้วนะครับนี่ในเหลี่ยมที่สองเจ้าลุงนำอยู่ห้าสาม สวนสยามเซอร์ไป เจ้าลุงเปิดหัวเอาพี่เล็กยกขึ้นมาเจ้าลุงปักเข้าให้ใส่เน็ตโอ้ยนะครับ สวนสยามไล่มาเป็นสี่ต่อห้าแล้วครับ แล้วก็ห่างกันแต้มเดียวนะครับดอยเต่าชัดเจนนะครับคุณไพโรจน์บาสวรรณานะครับขอบคุณนะครับ อากาศทางดอยเต่าหนาวเย็นหรือไม่นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเอายกขึ้นมาโอ้ยยกหล่น เอาละครับดูที่สวนสยามซออูมงเข้าไป เอาแล้วครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันที่ห้าห้า วันนี้อยู่จรัญสี่สิบครับพ่อโอเคนะครับอยู่จรัญสี่สิบแล้วครับเจ้าฮอตนะครับ พ่อค้าตะกร้อเตะตะกร้อเป็นนิดหน่อยนะครับ ห้าห้านะครับ
แปลกงามเจ้าสาม
เอาสวนสยามเสิร์ฟไปเอาพี่เล็กเปิด
เออนี่
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าลุงเอามองมาโอ้ยพี่เตี้ยเปิดแตก นะครับ
ต่อยกับมนุษย์ต่างดาว
บอกพี่เขาด้วยนะเขาเซียนมวยนะเขา
มีเหลี่ยมกับพี่นาวินนะครับโอเคนะครับขอให้ เข้าวินนะครับเจ้าฮอตนะครับ
รุ่นน้องพี่โดนเหรอ ไม่ใช่รุ่นกรอบ
ห้าห้านะครับฝั่งเจ้า ลุง
ต่อยกับมนุษย์ต่างดาว
พี่เล็กรัติวาเซอร์มาเปิดหนึ่งโอ้โหยังเปิดได้อยู่เอาแล้วมงเข้าไปเรียบร้อย
โอ้ยวันวันนั้นเขาต้องเจ็ดเจอจิมมี่โอ้โห
ทักทายทั้งเก้าสิบหกท่านนะครับ
จิมมี่ตอนนี้รวยมาก
เราอยู่กันยาวๆนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ทักทายเจเน็ตด้วยนะครับเจเน็ตวินนี่ด้วยนะครับเป็นคุณย่าแล้วนะครับคุณย่ายังคุณย่ายังสาวนะครับ
เพราะจิมมี่เนี่ย
คุณย่านะครับคุณย่าทีมงานของขุนโจรมวยป่านะครับ วินนี่วินนี่นะครับหรือเจเน็ตค่ายขุนโจรมวยป่านะครับ ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาตะกร้อ
นี่เปล่า คนนี้เปล่า
ลงทุนสร้างสนามนะครับให้ ให้เสียนกได้ซ้อมนะครับมีสนามซ้อมดีๆที่บุรีรัมย์ก็สนามขุนโจรมวยป่านี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีรายการใหญ่ที่สนามขุนโจรมวยป่าวันไหนนะครับถ้าสนามปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิด เปิดแมตช์ใหญ่นะครับแอดมินจะไปไลฟ์สดให้นะครับไปกับ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบนะครับ
ไอ้เสียอะไร เสียแป้งหน้าเหมือนเสียแป้งไหม หน้าเหมือนเสียแป้งไหม
สนามบุรีรัมย์นะครับที่ ซอยข้างเรือนจำนะครับของขุนโจรมวยป่าเป็นสนามที่สวยมากๆอีกสนามหนึ่งทางภาคอีสานนะครับ เอายกเข้าไปซอโอมงเข้าไปเรียบร้อย ทักทายทั้งร้อยกว่าท่านนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับในเหลี่ยมสามสองนะครับ แต้มเท่ากันนะครับที่ ห้าห้า พี่เตี้ยสวนสยามจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ ข้างหน้าถอยหลังหนึ่งเก้าครับข้างหน้าถอยหลังหนึ่งเก้า เอาแล้วครับเสิร์ฟดีนะครับเอาแล้วครับสวนสยามหนีไปเป็นหกต่อห้าแล้วครับ
แพรวพราวสิพ่อ
พี่อ้วนถอยหลังหน่อยหนึ่งเก้าข้างหน้าถอยหลังหนึ่งเก้าครับ
เราทำกางเกงแล้วด้วย
เอายกขึ้นมาเจ้าลุงมงเข้ามาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
รู้ตัวดิ
ตัวอะไรเงี้ยก็บอกพี่เขาดิเขาจะซื้อไปให้ลูกชาย
แปดร้อยตัวแปดร้อย
วันก่อนบอกว่าพันแปด
เอาพี่ชาติเปิด พี่เจียยกขึ้นไปอยู่ที่ซาอูมงเข้าไปโบงไม่ข้ามเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับหกหก ทักทายนะครับพี่ศักดิ์นะครับณรงค์ศักดิ์สศิธรนะครับ
ต่างดาวมันมีแต่คุยอย่างนี้เจอบัตรไอ้นี่ก็เรียบร้อยแล้วมันมันหนักมันหมดบ้าง
ไม่มีอะไร
เอายกขึ้นไปซออูมงเข้าไปโอ้เจ้าลุงโอ้เจ้าลุงว่าไงเอามงมาก่อนเอาเปิดเอาเปิดกลับหลังนะครับ
มหาลัย
คู่เอกใครครับทักทายคุณสมบูรณ์หงสาด้วยครับคู่เอกจะเป็นเตยซัมติงยืนคู่กับจ่าแฮกนะครับ
เดียว
เตยซัมติงยืนคู่กับจ่าแฮกเจอกับนาตาจีเจ้าเสียแล้วก็ต้าอองนะครับในเหลี่ยมสามสองเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ
ข้างสี่ข้างไหม
จะเตะประมาณช่วงสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ เอาพี่เล็กเสิร์ฟมาพี่เตี้ยเปิด
ไอ้รู้ต่างดาวพวกชกสอง
เอาพี่ชาติยกขึ้นไปซออูเอายกหลุนอยู่ที่เจ้าลุ่งเจ้าลุ่งว่าไงจอดโอ้ยเรียบร้อยหนีไปเป็นแปดหก
ต่อยกับไอ้รู้ต่างดาวที่อยู่แหละ
เป็นแปดต่อหกแล้วนะครับ
เกียรติดาวโอ้ยเกียรติดาวไม่ได้
เอาเสิร์ฟมา
เกียรติดาวเป็นมวย
วันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับที่สนามรามอินทราอารีนานะครับ
อ๋อชูไม่ให้
วันนี้ค่ำ
ชูทางด่วนไม่ให้จอด
ไปด้วยกองเชียร์ชาวเมียนมาและเพื่อนชาวไทยนะครับเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมองเข้ามาเรียบร้อย
สูงกว่าเยอะ ไอ้เกียรติดาว สูงกว่านี่เยอะ
แปดหกนะครับ เอาเปิด เอายกเข้าไปซออูมองยอดเอาอีเล็กเปิดได้เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าลุ่งปักเรียบร้อย
อตก อตกทำความสะอาด ที่บอลจะมี
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดดึงเอายกขึ้นไปอยู่ที่ซออูซออูมองหายไหมหายแล้วครับโอ้
โอเคนะ เพราะว่าสนามนึง มันใต้เหรอ สนาม มันอยู่ไกลนะอย่างว่า เยอะ มันมาลำบาก มันมาลำบาก
เอาหลุนนะครับพิชาติเปิดหนึ่งโยกโอ้ยพิชาติทำเสียอีกโอ้โห
เออ ไก่เมื่อคืนชนะไหมสองเหลี่ยมเลยเหรอ แพ้เหรอ เมื่อคืนเขาต่อมาสองหนึ่ง กลับก่อน ทำงาน
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ซาอูเอายกหล่นโอ้ยพี่เล็กก็เปิดตะกร้อไม่ได้อีกเอาแล้วครับ ฝั่งราชวิภานำอยู่ที่เก้าหกนะครับ
ประกาศครบสอง
หกเก้านะครับพี่เจียสวนสยามจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ
คู่แรกเลยนะ
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัว เอายกเอาเจ้าลุงว่าไงเจ้าลุงมองมาโอ้ยมงดีนะครับ
ก่อนต่อยก็โทรบอกที่บ้านเลย โทรบอกที่บ้านเลยบอกว่าเดี๋ยวเปิดช่องนี้ดู รู้หมดเลยนะ
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ซออูเอามงได้ดี
แต่นับได้
ทักทายชื่อสัตว์สุจริตด้วย
เป็นหลายหมื่นนะ
จรรยาบรรณนะครับบอกลุงชาติสู้ๆนะครับเอาแล้วครับทีมงานสวนสยามนะครับ ซื่อสัตย์มาเชียร์ลุงชาตินะครับลุงชาติสู้ๆว่างั้นนะครับ เอาเซิร์ฟมาเอาพี่เตี้ยเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปเอายกล้นเปล่า เอาแล้วครับฝั่ง อนุนนำไปแล้วนะครับ สิบเอ็ดต่อหกนะครับ เอามองเข้าไปเรียบร้อย เอาละครับทีมงานโคราชเดินสายมานะครับจืดจ้านะครับนกน้อยนะครับ
ที่ต่อยกันไอ้นั่นไอ้เกณฑ์ดาวอ่ะ
ทีมงานโคราชเดินสายนะครับนกน้อยนะครับพี่นกน้อยนะครับแล้วก็เจ้าจืดนะครับแล้วก็เจ้านายโคราช เอาแล้วเจ้าลุงมองเข้ามาเรียบร้อย ทักทายทั้งร้อยยี่สิบกว่าท่านนะครับทักทายเกือเกียกสังขวันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดของเพจนะครับ
ไอ้กติกาเดิมใช้หมัดอย่างเดียว
เอาเซิร์ฟมา เอาเปิดดึงเอาถอยถอยถอยกองเชียร์ถอยหน่อยกองเชียร์ถอยหน่อย เอาแปรไปเอาเปิดหนึ่ง เอาเจ้าลุงเจ้าลุงมองมาอีเตี้ยเปิดเรียบร้อยเปิดแตกนะครับอีเตี้ยเอาแล้วครับ
มาจากขาจริงๆแล้วไม่ได้นะ อ่าจริงๆไม่บัตร
พี่เล็กกับเจ้าลุงราชบิทาขึ้นแท่นไปแล้วนะครับสิบสองต่อหกนะครับ
ร้านร้าน
เอฟ ซี เอาเอาซออูเปิดหัวพี่เตี้ยยกเข้าไปซออูมงเข้าไปโอ้ยเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี เฮียอ้วนสวนสยามปอกุ้งเผานะครับ
ปล่อยกันก็เซียนมวยนี่แหละไปดูดูมวยนี่แหละ
เฮียอ้วนสวนสยามปอกุ้งเผาด้วยเอาแล้วครับ
พูดท่าไหนก็ไม่เสียเงินหรอกไม่เล่นหรอกไม่เล่นกัน ไม่พูดไม่เข้าหูเลย
หกสิบสองนะครับ
มากับคนคนละคู่เลย ผมว่า
เอาสวนสยามเสิร์ฟไปเอาพี่เล็กเปิดหลังเท้าเอาโยกอยู่ที่เจ้าลุงเจ้าลุงมงเข้ามา
จำอาจารย์นี่นะ
โอ้โหมงออกนะครับ
ห้ามมวยที่ช่องเจ็ดสูงสูงอ่ะที่ตอนนี้แกโดนพักอยู่อันนี้แกห้ามขึ้นมวยไอ้แกห้ามมวยแกก็ถามบอกพี่บอกพี่มีเรื่องอะไรก็อ๋อมันท้อ
เจ็ดต่อสิบสองนะครับ
ห้ามมาล็อกคอยนั่นน่ะตัวใหญ่
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าลุงเอาเจ้าลุง
คออยู่เลย
เอาแล้วครับไล่มาเป็นแปดต่อสิบสองแล้วครับ
ไม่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 รู้จัก ไม่คุยบอกว่ากลัวมันร้องไอ้อ้วนๆอ่ะ คู่นะอ้วนทั้งคู่เลย ไอ้อ้วนอ่ะมันบอกว่า มันบอกว่า มันร้องแล้วไม่เล่นไงประมาณกึ่งเมาอ่ะร้องแล้วไม่เล่น
เอามงมา มงออกแล้วครับเอาแล้วครับไล่มาเป็นเก้าสิบสองแล้วครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรระหว่างสวนสยามกับรัชวิภา เก้าสิบสองนะครับไล่มาแล้วครับ เอาเปิดหัว เอายกอยู่ที่เจ้าลุงมงมาเอาอุ้ยนะครับ
ไอ้มวยที่พวก
เอาแล้วครับเกมไม่เกมนะครับ
เบี้ยเบี้ยไอ้ไม่อยู่คู่ผม
เอาพิชาติเปิด เอาพี่เตี้ยยกขึ้นไปซออูมงเข้าไปเรียบร้อยนะครับเอาแล้วครับ โอกาสไล่ทันมีนะครับห่างกันสามแต้มนะครับตะกร้อกลมๆนะครับสิบสองรูในเหลี่ยมล็อกด้วย แต้มล็อกนะครับแลกข้ามหัวแปร เก้าสิบสอง เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าลุงเปิดหัว เอาพี่เล็กยกเข้ามาเอาเจ้าลุงมงมาเอาพี่เตี้ยโอ้ยนะครับเกี่ยวแง่งขึ้นนะครับ ขอนแก่นชัดเจนครับป๋าทักทายคุณซื่อสัตย์สุจริตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอนแก่นเมืองพลก็มีตะกร้อนะครับตะกร้องานงิ้วเมืองพลนะครับก็น่าติดตามนะครับ
เก้าสิบแล้วเหรอ
เอาเสิร์ฟมาเอาพี่เตี้ยเปิดหนึ่งเอายกเจ้ามงยอดเรียบร้อยบ้านฝางขอนแก่นก็มีนะครับตะกร้อนะครับที่บ้านฝางขอนแก่นนะครับสนามหนองบัวอะคาเดมี่ครับ พี่นกน้อย
คุยกันแป๊บเดียวอะไรวะ
มันมีเสื่อผมอยู่มอเตอร์ไซค์นะเอาไปปูนั่งเลย
ได้ครับเดี๋ยวไปกินข้าว
เอาละครับเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าลุงปักเขาให้เรียบร้อยไหมโอ้ยังอยู่เอาซออูโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วครับสวนสยามไล่มาจากหกต่อสิบสองตอนนี้ไล่มาเป็นสิบต่อสิบสองแล้วนะครับ เอาแล้วครับเป็นสิบต่อสิบสองแล้วนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัว เอายกอยู่ที่เจ้าลุงปักเขาให้โอ้ยพี่ชาติเกี่ยวไม่ขึ้นโอ้โห ถ้าพี่ชาติเกี่ยวได้นี่มีเฮแน่นอน เอาละครับพี่เล็กรัชวิภานะครับ เสิร์ฟจะเป็นแต้มหรือไม่แต้มสิบสองต่อสิบเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดโอ้ยเรียบร้อย โอ้โหเปิดแตกลูกสุดท้ายเกมนะครับ
มันไอโชว์ไอโชว์โฟกัสอ่ะ
จบเกมนะครับสวนสยามแพ้ให้แก่ทีมงานรัชพิธาไปทั้งสองเซตนะครับ ในเหลี่ยมแรกข้ามนะครับ ซออูแลกข้ามหัวแปรนะครับแพ้ให้เจ้าลุ่งนะครับส่วนพี่บอมแลกข้ามฟรีนะครับบอมข้ามฟรีเจ้าลุ่งข้ามหัวก็แพ้นะครับ ขอบคุณทั้งร้อยกว่าท่านที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดของเพจนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปกันยาวๆนะครับทีมงานเดินสายพม่ามาเต็มสนามเลยนะครับรอบสนามนะครับกองเชียร์แน่นนะครับวันนี้ถือว่าคนเยอะนะครับทีมงานโคราชเดินสายพี่นกน้อยเจ้าจืดเจ้านายก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับจะได้ดูคู่ต่อไปครับสวัสดีครับ
เป็นสองร้อยยังดีวะ แล้วแกเป็นสามร้อยแล้ว